จอดสางเลยไม่ที่จอดไอ้พาตื่นแล้วพิมพัาตื่นแล้วยังตื่แล้เบ่อยังเ<อ>ขาไปเอาป่าใหญ่นะพิมเขาไปป่าใหญ่อันเจ้าตำรวจจะเอาเอาป่ามาให้เอาให้ไอ,อ้ดิเขาองขึมาดีตำรวจ Mm. <laughs> yeah. thank you thank just you yeah yeah it just got caught about uh an hour ago tops. so <laughs> good it might be a perfect one to teach yeah so they were fishing from yeah, they were fishing. Oh, oh. Like right here? Yeah. Like right here? Yeah. Uh, over by Deep Creek. They were fishing from shore over there. Bally <laughs> Halibut. <inaudible> <inaudible> the the yeah. um, yeah. Oh, I didn't know yeah. I thought after like so many miles. You yeah, so it's. Yeah, no, no. So it's um as far as Halibut goes for the king the winter king salmon management area. It's close from one mile north okay. of the Nail Stick to two miles south of the Deep Creek. Anand, there's a trooper? Yeah, and he, he's giving he you fish, buddy. You got your first a <laughs> <elephant. laughs> <laughs> yeah, <it's your> <laughs> I appreciate it, man. Thank you so much. Thank you. Uh, honey, honey. No worries. no worries, Yeah, make sure that you fillet it, though. Right? Yeah, yeah. Because right? we were thinking about surf fishing, but yeah. we didn't really read into the regs yet. We didn't go that far yet, but we're going to do it eventually. Yeah, no, it's... We got rigs and stuff. We didn't do it yet, though. Yeah, it no, it's, it's, it's good. Um, so July 15th is when it opens Honey, pink body, pow body. เผาปลาเผาปลาเผาสปลาป่านี่ปลาคิงอันนี้นี่ปลาแจ็คบอกปลาตัวน้อยปลาคนี่ปลาขิงเอาขู่มาปลาเหรอ เขาหนีแล้วที่โอ้เขาอยู่น้ำตื้นๆนี่แหละเขาเห็นนี่น้ำตื้นๆนี่มันมักมันลบอยู่น้ำตื้นๆแล้ปลาใหญ่น่ะเอ่าอ่าจงไซแล้วเออต้องทำมันตึ๊กเขาไปตึกที่เขาบอกตึ๊กให้เราเขามาให้ทั้งหมาไให้มาโอ้บอกเป็นอย่างเนาะจับเอาจากคนหนึ่งมาให้คนหนึ่งบอกเป็นอย่างเนาะ เ e กพิษเแม่ตัวพอปล่อยมาขึ้นพอปล่อยก็ปแปลว่าแปว่าถ้าคนอื่นเขาเฮ็ดพิษแล้วเขาจับแล้วเขาม่ให้เฮ้าก็เป็นอย่างเนาะโอ้ได้เนาะได้เนาะอพาดนี่เนี่ต้องอันไปตัวเาบอกตำรวจเรามาให้บอเขาจับคนเฮ็ดพิษ บิ๊กแนไมพอเนาะไปพอเนแต่ใหญ่ก็ไเปิดด้เอ๊ะีไเปิดเขาเไเปิดเขาเนาะใหญ่ก็เปิดเลยเมยเนาไปปุ๊บได้ปั๊บเล่อเ่าเ่าเออเราเปิดเขาเนะั้นไปขับรถเอาหมูไปไปขี่ใบบปใช่ะอ้ยใหญ่นุดกนี่มาณาคู่หมูขนาดตัวใหญ่นั่นนะ ครเห็นต yeah. ah. hey, yeah, ัวใหญ่น ah. uh ั huh. ่นออให้เลยตำรวจคนนี้มันมันต้องให้อันทิเกตคนอันนันอันที่เอาอันแนอะครับนอสแน็คปลาครับผู้นี้เมนผู้นี้วไม่มีนเอาปลาบอ้างบออันนั้นอันนั้นบอไ้ไ้ เขาให้หัวอเกเขาตกบอลเขาบอให้ตกเออไปยึดออกมาเอาที่เขาบอให้ตกก็ไปตกก็บม่ได้แหละเขาเอาปลาเอาปลาเอาปลาพร้อมเอาที่เกลใหไพร้อมมาได้กินพร้อมเสียเงินพร้อมแต่ผู้เขาบอไปตกก็ไได้กินเออ

บ่ตกมือนี่นะมันบ่ดกคหนึดิมอกหน่อยเดียวไปไปไปปลาปาอันฮาเบอร์ี้ไปปลาอยู่บ้านกันเลยเอาพอตามน้าพริกมันนั่นล้ำลนี่ปาปลาขิงก็ปลาแจ๊กอย่เอาตามน้าพริกน่ิมเอาเห็นลาบ่ันลําลปลาอย่างปลาแซ่บอะไปปลาแจกเบงบ่บ้หมยังม่นไ้อมันนะกิน้ตากระหอบ อามิงโก็คำอิจาจโอ้งยนสุกมล้วนหแฮมมลดันนทีนั่นนะโอ้เป็นห่อลายสั้นโพดขาพักกูดมาพันเลยจังนั่นเลยนะตนนี้ยังใหม่อนนี้เราบอกตอนห่อลายสั้นนห่อลายสั้นของิ่ใหม่ อืโล oh. ่น oh, okay. mm ี hmm. oh, oh, mm ่ปลาแจ็คด้วยหรอเนื้อม mm ัน hmm. นุ่มกระเนี่ยเนื้อมันนุ่มกินเป็นปลาคิงคิงแคมันนี่นะ Tiktok t i n g t o n อันนี้บ่อพักลวกมาพิมน้กพักอันอันส้มมะนีมันหวานเ่ยนี่มะล้มันมันแฉบอันนี้ส้มมาะเจชโตอันหวานหวานเลเป็นของเวียดนามคนมือนค่าคนมากกว่าเนาะเมื่อไหร่กินเมื่อไหรบ่ปลาเนี่ยกินปลามันดี ปลาใสคือเลยนะพ่อไหนใสคือเลยวะเอออันโนอันล่างกันล่างกันก็แล้ล่างล่างนี่น้ำล่างวะคนว่ามันมันเปื้อนมันจะไปเปื้อนปลาตัวอื่นนี่มันขี้ใสเต็มอยู่นี่เออตำรวจจับปลามาให้บางคนเขาเอาบุหุจโกสหนาเขับไปตุกที่เขาตุกปลานี่เอาเอาซุป แป้งทอดตัดเป็นเต้นน้อยๆแล้วชุบแป้งทอดล้ำขราบเนาะเอาก้อยกล้นนวยอือไรคุณเห็นได้แล้วบอยขับรถไปต้นมะม่าเบิ่ลพนุชจกยี่ดีเลยเบิ้ลป่าทะเลบ้านเฮามันคนละอย่างเลยก็หนีนะแต่มันแค่จะเป็นตระกูลเดียวกันแต่อยู่บ้านเฮาโมมีเนี่ยมันอยู่ทะเลน้ำลึกครับมันอยู่ที่น้ำเย็น อยู่เมาก็มีแต่บุกีรัดเนอะม้อีเอก่งอยู่บุกีสอยหลคนทำพิดก้นมมยก็ได้ใจเสียยเงินพ้อมบริกินปลาพ้อม ขั้นผู้เทียนตำรวจยืดนม้ในมาเขาโมมาให้เขาก็จะบอพอใจเขา